สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันพุธที่ 14 กันยายนนะครับ เมื่อวานนี้ตลาดก็ rebound กลับเป็นวันแรกนะครับหลังจากที่ลงมาต่อเนื่องแรงๆถึง 11 วันทำการนะครับก็คิดแล้วลงไปถึง 145 จุดนะฮะลงไป 11 วัน 145 จุดนะครับเพราะนั้นการดีดกลับรอบนี้น่าจะประมาณสัก 50% retracement 50% ก็จะได้แนวต้านแถวประมาณ1480 นะครับ1480 สรุปแล้วตลาดก็จะ ไซด์เวย์ประมาณ 2 สัปดาห์ คือ sideway อาจจะถึงวันที่ 23 กันยายนนะครับไปรอผลประชุมเฟดวันที่ 21 ซะก่อน อีกอย่างหนึ่งก็คือ 16 กันยานี้ก็จะเป็นวันที่ FTSE All World นะครับก็จะมีการ บังคับใช้ตัวการปรับฟุตซี่ใหม่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราเห็นต่างชาติซื้อสุทธิเข้ามาโดยตลอดนะครับในช่วงนี้ นะฮะก็เป็นการซื้อสุทธิเพื่อ ในหุ้นที่ต้องเข้า FTSE All World ซื้อล้อดัชนีนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นหุ้นตัวใหญ่ครับหุ้นตัวใหญ่เช่นปตท.ปตท.สผ.นะครับ Advance AOT บ้านปูนะครับปูนใหญ่ KBank SCB นะครับปตท. GC นะฮะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เซ็ตทำไมไอ้หุ้นพวกนี้ถึง rebound กลับได้แรงนะครับ อย่างไรก็ตามครับผมคิดว่าแรงซื้อของต่างชาติที่ล้อดัชนีอันนี้ที่เรียกว่า passive fund นี่คาดว่าจะ จบลง เลยวันที่ 23 กันยายนนะครับเพราะฉะนั้นพอเลยจาก 23 แล้วคาดว่าตลาดจะมีแนวโน้มลงต่อนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ตลาดก็เป็น sideway ฮะแต่นี้ sideway up หรือ sideway down เนี่ยมันต้องดูเหมือนกันต้องดูตลาดหุ้นทั่วโลกเป็นเกณฑ์นะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นดาวโจนส์ตอนนี้ปิดที่แนวรับพอดีครับแนวรับอยู่ 18,066 นะครับ โทษนะฮะอยู่ 18,000 ถ้วนตอนนี้ดาวโจนส์อยู่ที่ 18,066 เมื่อคืนนี้ลบไป 1% กว่านะครับลบไป 258 จุดอันนี้ก็เป็นความกังวลว่าเฟดอาจจะปรับ พลิกล็อกอาจจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็เลยทำให้ดาวโจนส์ปรับตัวลดลงนะครับส่วน ตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้เปิดมาลบแต่ไม่มากนะครับเปิดลบแต่ไม่มากก็ ส่วนของเราอาจจะเปิดกระโดดลงหน่อยเพราะเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นมาแรงถึง 37 จุด ถึง 34 จุดครับอยู่ที่ 1,446 นะฮะแนวต้านวันนี้ก็ 1,450 1,456 นะครับส่วนแนวรับ 1,436 กับ 1,430 นะครับ แนวรับก็-10 -16 เป็นแนวรับนะฮะวันนี้ผมคิดว่า เปิดลงแต่ไม่น่าจะมากนะครับถึงแม้ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงน้ำมันลงมากว่า1เหรียญ50เซนต์นะครับ WTI ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ที่45เหรียญเบรนท์ลงมาอยู่ที่47เหรียญลงมากว่า1เหรียญนะครับอันนี้ก็น่าจะผลถ่วงทำให้ วันนี้เซ็ตน่าจะเปิดลดลงนะฮะแต่ลดลงแล้ว sideway ออกด้านข้างนะครับช่วงนี้ถ้าจะซื้อหุ้นให้ซื้อตามต่างชาตินะครับต่างชาติที่ต้องซื้อเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นปูนใหญ่ K-Bank BEM นะฮะอันนี้ก็หลักๆเลยที่เข้าคำนวณ พวก FTSE World นะฮะ แล้วก็นอกนั้นก็จะมี SCB อันนี้ผูกเพิ่มน้ำหนักมันจะมีหุ้นที่เข้าซื้อเพิ่มกับถูกเพิ่มน้ำหนักนะครับก็จะมี SCB มี AOT นะฮะ แล้วก็ปตท.นะครับอันนี้ก็เลยเหตุผลทำให้เอ๊ะทำไมมองดัชนี rebound เยอะเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับ เป็น event play นะครับก็คือมีแรงซื้อชั่วคราวจากต่างชาติล็อตนี้แต่หมดแล้วเนี่ยผมคิดว่าลงนะครับเพราะว่าเดือนหน้าจะเข้าสู่เดือนที่ เขาเรียกว่าเป็นเดือนของ rebalancing port หมายความว่าต่างชาติจะพูดภาษาชาวบ้านก็คือต่างชาติจะขายตามกำไรหุ้นทั่วโลกในเดือนตุลาคมนะครับเพราะว่าเป็นช่วง rebalancing port บวกกับหุ้นทั่วโลกปรับตัวขึ้นมาพอดีนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ เงินบาทวันนี้ก็อ่อนค่าลงนะครับ 34.94 นะครับแสดงว่า flow เริ่มอาจจะกังวลการขายของต่างชาติแต่เชื่อว่าออกมาแล้วยัง net buy นะครับถึงแม้ต่างชาติบางเจ้าอาจจะขายบางเจ้าอาจจะซื้อเพราะว่าที่ต้อง net buy เพราะว่าเป็นเรื่องของการ FTSE rebalancing นั่นเองนะครับเพราะนั้นวันนี้ตลาดก็ sideway ครับลงมาซื้อขึ้นไปขายแต่ว่าหุ้นที่จะซื้อยังแนะนำหุ้นตัวหลักๆมากกว่านะครับแล้วก็ ตัวที่ลงมาเยอะอย่าง BH วันนี้ก็น่าสนใจ BH เราปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น 180 นะครับวันนี้หุ้น iTel เข้าตลาดนะครับตัวนี้ Fundamental ดีฮะIPO 5.2 เราให้ Target Price ไว้ 7.5 เข้าตลาด MAI ครับนะครับถ้าเปิดแล้วต่ำกว่า Target Price ผมว่าน่าสนใจนะครับเปิดมาแถว 6 บาทแต่ถ้าเปิดเวอร์เปิดมา 9 บาทอย่างนี้ก็ไม่น่าสนใจละคือเปิดแพงนะครับตอนนี้อยู่ที่เปิดเวอร์เปิดแพงหรือเปิดไม่แพงเท่านั้นเองนะฮะ ช่วงนี้ส่วนหุ้นที่ oversold แต่หุ้นพวกนี้แรงซื้อไม่ อาจจะมีเข้ามาจาก oversold นะครับก็จะมีทหารไทยมี True มี TISCO มี ITD IFEC แล้วก็ JWD นะฮะ JWD ก็ลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันหุ้นพวกนี้ลงมาเยอะหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มอง SET sideway นะครับ สำหรับ SET 50 ฮะช่วงนี้เนื่องจากมอง sideway ละนะครับ SET 50 ก็ยัง ถ้าเกิดมันขึ้นต่อยังทยอย open short นะฮะถ้าลงมาถ้าเปิดลงก็แนะนำ open long ได้แต่เล่นสั้น open long ก็เราก็เล่นที่ซีรีส์ U ถ้าเรา open short เพื่อเล่นขาลงระยะยาวก็เล่นซีรีส์ Z อันนี้แล้วแต่เราเล่นทางไหนนะครับคือพูดได้ง่ายว่าถ้าเซ็ตขึ้นให้ Open Short ทยอย Open Short สัญญาซีรีส์ Z แต่เซ็ตลงมาจะเล่นแบบลงซื้อขึ้นขายเล่นเด้งก็ซื้อซีรีส์ U นะฮะ SET 50 เมื่อวานนี้ปิดไปครับ ปิดไปบวกขึ้นมา 26 จุดนะฮะอยู่ที่ 925 แนวรับวันนี้ 916 ครับลบประมาณ 9 จุดเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้าน 930 936 นะครับสำหรับตัว SET 50ราคาทองคำตอนนี้ลงมาที่แนวรับพอดีนะฮะแนวรับทองคำก็อยู่ประมาณ 1,300 ถึง 1,320 นะครับเมื่อเช้านี้ ลงมา 1,319 เมื่อเช้านี้ลงมาระหว่างเทรดลงมา 1,315 นะฮะแต่ผมมองว่าตรงนี้เป็น support area นะครับเพราะนั้นก็แนะนำทยอยซื้อทองคำครับโดยใช้ 1,300 เป็น stop loss หมายความว่าถ้าทำ new low ต่ำกว่า 1,300 ก็ 1 หยุดการ Open Long 2 Stop Loss ไปก่อนนะครับแล้วก็อาจจะรอมาซื้อกลับที่ 1,250 แต่โอกาสหลุด 1,300 ผมให้เพียงแค่ 10% เท่านั้นนะครับผมเชื่อว่าคงจะ sideway up จากบริเวณนี้สำหรับทองคำครับ สวัสดีครับ